ละตี ละตี ละตีละตีนี่เปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะนี่ละตีเปิดเดี๋ยวนี้เลยนะเปิดประตู ไป
พวกมันสองคนอยู่ในโรงแรมเนี้ย
ละตี
ละตี
ได้คู่ที่ดีก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืมแล้วเสียดายอะไรอ่ะ
ฉันไม่ได้ขาดความอบอุ่น แกต่างหากที่มาเอาความอบอุ่นของฉันไป
นี่คุณพิงไม่โกรธคุณอาเลยเหรอคะที่คุณอาแอบพาผู้หญิงไปไหนต่อไหนด้วยกันนะคะ
แต่ เขาไปคุยงานกันนะ
หมายความว่าคุณพิงต้องรอให้คุณอาบอกตรงๆเหรอคะว่าเขานอนด้วยกันแล้ว คุณพิงถึงจะเชื่อว่าคุณอาเนี่ยนอกใจคุณพิง
เดี๋ยวนะลำ นี่ ลำเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะพูดจาเหมือนโกรธฉันเลยอะ
ก็ลำอุตส่าห์ยอมลงทุนโดนคุณอาด่านี่คะเพราะว่าเฟซไทม์หาคุณพิงเพื่อที่จะให้คุณพิงรู้ว่ามีผู้หญิงมาแย่งคุณอาไปแต่เนี้ยคุณพิงไม่ทำอะไรสักอย่างเลยนะคะ
เราจะให้ฉันทำยังไง ฮัลโหลว่าไงจ๊ะลำ
คุณอาอยู่กับคุณพิงหรือเปล่าคะ
ไม่อยู่จ้ะคุณลือแยกไปอีกห้องนึงแต่เดี๋ยวก็คงมา
หรือไม่ก็แอบไปโทรหาผู้หญิงที่มาคอมเมนต์ให้ผู้ชายโทรหาหรือเปล่าคะ รำส่งรูปผู้หญิงคนนั้นไปให้แล้วนะคะเห็นไหมคะ
เห็นแล้วจ้าแต่คงไม่มีอะไรหรอกเขาคงอยากจะคุยกันแค่เรื่องงานอะ
ดำรู้ดีนะคะว่าคุณพิงไม่ใช่เป็นพวกแบบเมียหลวงในละครนะคะที่ดูใสซื่อโลกสวยจนดูไม่ออกว่าผู้หญิงที่มาคอมเมนต์เนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาคุยเรื่องงาน แต่ตั้งใจจะประกาศให้เมียของผู้ชายคนนั้นรู้ว่า มันกำลังมายุ่งกับผัวของเขาอยู่
เธอฟังฉันก่อนฉันไม่ได้พูดให้เธอระแวงคุณลือแต่ฉันอยากให้เธอระวังผู้หญิงที่ชื่อสัตย์ศรีต่างหาก เพราะฉันน่ะได้ยินข่าวลือเรื่องเยนี่จากลูกค้าที่เขาซื้อคอนโดฉัน ประวัติอะไม่ใช่ย่อยๆเลยนะพิง จากพนักงานขายของควงคนโน้นคนนี้แค่ไม่กี่ปีก็มีเงินเปิดกิจการสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้ว
รตี ถ้าเรายังไม่รู้จักเขา เราอย่าไปพูดถึงเขาไม่ดีสิ
นี่ ฉันไม่ได้ดูถูกผู้หญิงด้วยกันนะยายสัตย์ศรีอะไรเนี่ยเขาอาจจะเก่งจริงๆก็ได้ แต่ก็มีประวัติชอบยุ่งกับสามีคนอื่น